เพิ่งได้ไปไม่ถึงสามร้อยครั้งนะตอนนี้ต้องสู้ดีวะ พี่เดี๋ยวผมขอเล่นบ้างดีกว่าขอลองเลื่อยสักทีดิ ได้ละ พี่ต่อเลย เฮ้ย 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 เฮ้ยตกใจอะไรอ่ะเฮ้ย เหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ จะเอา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  นี่เมียตื่นแล้ว
ใช่ค่ะ โอ้
อืม
ต้องบอกก่อนว่าอีพ่อนะ
นะอะไรนะอ่า
ทำงานหนักมาแบบยาวนานติดต่อกันน่าจะสองวีคได้แล้วไหม
อ่านับถึงตอนนี้ก็สิบหกวันไม่มีวันพัก
<laughs> ไม่มีวันพักเอ็นดูมากไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้แม่จะดูแลจัดการทั้งหมดทุกอย่างในบ้านให้ป๊าป๊าได้พักให้ป๊าป๊าได้กายภาพ
คือเล่าให้ฟังก่อนคือช่วงนี้นะก็คือหลายความรับผิดชอบถ่ายรายการใช่ไหมประชุมงานนะครับเดี๋ยวนี้มีหน้าทงหน้าที่อะไรเพิ่มนะครับกายพงกายภาพหรือการออกกำลังกายเนี่ยแทบไม่ได้ทำในช่วงนี้เพราะเนี่ยก็ต้องช่วยเมียดูลูกไงเห็นไหมเป็นสามีที่ดีไงเป็นพ่อที่ดีไงเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนตื่นเช้ามานะครับซื้อข้าวเสร็จเล่นกับลูกเสร็จแล้วหลังจากนั้น free day นะ
จัดไปจ้ะฟรีเดย์เลย
โอเคข้าวเช้าเออจริงๆข้าวเช้าก็ทำนะไม่เห็นต้องให้เราไปซื้อหมูปิ้ง
อุ๊ยอะไรอ่ะนาฬิกาใหม่อีกแล้ว
น้ำหนักตามเกณฑ์ กล้ามเนื้อตามเกณฑ์มวลไขมันดีมาก โอเค บี เอ็ม ไอ น้ำในร่างกาย บี เอ็ม อาร์ ทุกอย่างดีหมด ไปละออกกำลังกายละ
ทุกอย่างดีหมด ยกเว้นนิสัย
วันนี้ไม่ได้โดดเชือกมาแล้วเป็นระยะเวลาหลายเดือนลองดูดีกว่าวันนี้ว่าโดดเชือกสักพันหนึ่ง หรือห้าร้อยดีวะ ใช้เวลาเท่าไหร่แล้วได้กี่แคล มา ไหนๆก็ฟรีละ เอาละครับเราวอร์มร่างกายละเดี๋ยวเราจะเตรียมกระโดดเชือกหลังจากที่เราไม่ได้โดดเชือกมานานนะฮะเมื่อกี้น่าจะเห็นกันบ้างแล้วนะฮะนี่ Samsung Galaxy Watch สี่ ครับนี่เป็นนาฬิกา Smartwatch ใหม่ล่าสุดที่ดูจากฟังก์ชันการทำงานนะครับตัดสินใจเลือกซื้อโดยทันทีเลยเพราะว่าสามารถ วัดค่าข้อมูลของร่างกายได้โดยละเอียดนะฮะ เดี๋ยววันนี้วัดก่อนเลยละกันว่ากิจกรรมที่เราจะทำออกกำลังกายจะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ได้ไปกี่ แคลนะครับ เพิ่งได้ไปไม่ถึงสามร้อยครั้งนะตอนนี้อ่า ต้องสู้ดีวะ นี่ครับ ใช้เวลาไป สิบ นาทีกว่าๆ ได้ไป แปดสิบสอง แคลเองฮะ ไม่ได้โดดนานก็จะงี้แหละครับ เอาแค่ ห้าร้อย ทีก่อน มีอีกหลายกิจกรรมที่ต้องทำในวันนี้ ไปครับ ขออาบน้ำก่อนเลย มีพี่ช่างเข้ามาต่อเติมบ้านนะฮะในช่วงนี้ ออกกำลังกายเสร็จละ ได้ยินเสียงเขา เลื่อยกันแล้วเห็นปะ นี่ฮะ บ้านเท่ากับบานครับ เติมไปเรื่อย มีแต่เรื่องใช้เงิน พอเห็นพี่เขาทำแล้วก็ เดี๋ยวผมไปลองทำบ้างดีกว่า ดีไหม ดูว่าอัตราการเต้นของหัวใจเราจะมากขึ้นมากน้อยขนาดไหน นี่ เรามี Samsung Galaxy Watch สี่ ครับ เราสามารถวัดค่ามวลของร่างกาย วัดค่าต่างๆของร่างกายได้ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นผมให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันวัดค่าอะไรได้บ้างและเป็นประโยชน์กับคุณยังไง เดี๋ยวไปลองทำดีกว่า พี่เดี๋ยวผมขอเล่นบ้างดีกว่า ขอลองเลื่อยสักทีดิ นะขอลองเล่นทีดิ อ่ะ ลองทำเองดีกว่า จะดีเหรอวะ จะดีเหรอวะ ได้ละ พี่ต่อเหอะ <laughs> ได้ทำเองอยู่หน่อยหนึ่งอย่าเลย อันตรายครับ อันนี้ไม่ควรเลียนแบบนะฮะ ก็มีการให้พี่ๆเขาแนะนำเอาไว้นะครับโหเมื่อกี้ใจเต้นตุบๆเลยอ่ะ บ้าบอไม่เอาดีกว่า เสี่ยง จนถึงตอนนี้เดินไป หนึ่งพันหกร้อยเก้า แล้วครับ เอ้ยนี่ครึ่งวันเองนะฮะ เดี๋ยวต้องประชุมงานผ่านระบบ Zoom นะครับ อยู่ในห้องนี้ก่อนตอนแรกว่าจะเปิด เอ้ยดู Netflix อะไรสักหน่อยดูหนังอะไรงี้ ดูซีรีส์ เกม เรียบร้อยต้องประชุมจ้ะ เริ่มเครียดแล้ว เดี๋ยวต้องวัดค่าความเครียดจาก Samsung Galaxy Watch สี่ สักหน่อย นี่ครับ นี่นาฬิกาคู่ใจเลย วัดความเครียด เห็นไหมมันขึ้นเป็นแบบ จำนวนเปอร์เซ็นต์ให้เลยครับกำลังวัดอยู่ นี่ฮะ นี่ครับ ไม่เครียดครับ ครับ มีใครมีคอมเมนต์อะไรไหมครับ อันนี้คือตัวที่ final แล้วนะครับ ได้เวลาพร้อมเรียนว่ายน้ำครับ แต่วันนี้เป็นหน้าที่อีแม่นะครับ เพราะว่าเรา free day ระหว่างลูกว่ายน้ำเดี๋ยวข้าพเจ้าจะต้องไปกายภาพแล้วครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ฝากแม่ด้วยนะ นะครับ ยืดกล้ามเนื้อก่อนเลยแล้วกัน คือจริงๆแล้วของผมจะเป็นการกายภาพโดยที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อยู่แล้วนะครับ ในการทำพิธีกรเนี่ย กล้ามเนื้อที่ใช้เยอะที่สุดก็คือกล้ามเนื้อของขา อ่า ว้าว บอกได้เลยว่าโคตรตึง อ่า ถือว่ายืดกล้ามเนื้อพอสมควรละ ตอนนี้ต้องหลังครับ และขาเป็นเรื่องสำคัญ เอาครับ วิธีการออกกำลังกายหลังนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหลังล่าง หรือว่าหมอนรองกระดูก ท่านี้น่าจะเป็นท่าที่เหมาะสำหรับพวกคุณนะครับ มันคือการนอนคว่ำ พยายามยกขาตั้งแต่ต้นขาและปลายขายกขึ้นมานะครับ เริ่มครับ นี่แค่ยืดกล้ามเนื้อท่าเดียวนะก็หมดแรงละ squat หน่อยแล้วกันวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ ได้เวลาดูแลหมาบ้างดูแลลูกก็แล้วดูแลเมียเรียบร้อยแล้วดูแลตัวเองนิดเดียววันนี้ไม่ใช่ free day ของจริงนี่หว่า นี่ดูดู สมุนของข้าพเจ้า เอาขนมไปกินไอ้ลูกรัก นั่งลงนั่งลงโชว์หน่อยโชว์หน่อยนั่งลง งาม เอาไป นั่งลง โอ้โหโอ้โหสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนปึ๊บ เก่งมากเลย ค่อยๆกิน กินอย่างเบาเคี้ยวอย่างสงบ เดินไป สี่พันห้าร้อยเก้า แล้วครับ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เล่นกับหมาเสร็จส่งช่างกลับบ้านอีกยังไม่ได้กินข้าวเลย นี่หรือวัน free day ของเราที่เมียได้มอบให้ เหมือนไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการพักผ่อนเลย ต้องกินข้าวเย็นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะทำตั้งหลายอย่างที่กล้องไม่ได้ถ่ายจ้า
อืมอยู่ดีโลกมายาโลกมายาเนี่ยเพิ่งได้กินข้าว
เออ
แต่ก็ ทำงานหนักแล้วเนี่ยแต่ถือเป็นการได้ดูแลสุขภาพไปด้วยเพราะว่าวันนี้เดินไม่รู้กี่ก้าวแล้วเนี่ยแคลอรี่ที่ใช้ไปแล้วก็เฮ้ยที่เราซื้อนาฬิกามา Samsung Galaxy Watch สี่ วัดค่าของร่างกายได้หลากหลายเหลือเกิน
อ๋อไหน
มันคือที่สุดของ Smart Watch เลยนี่
ไหน
นี่คือคือมาวัดค่าต่างๆได้มากมายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเดินไปกี่ก้าวใช้ไปกี่แคลการนอนหลับดีไหมความเครียดเป็นยังไงการออกกำลังกายต่างๆนะครับอัตราการเต้นหัวใจแต่ที่มันพีคคือ มันสามารถวัด Body Composition ได้นี่คือมวลของร่างกายทั้งหมดค่าต่างๆของร่างกาย
โอ้โห
ทำง่ายๆเลย นี่
โอ้โห โอ้โห
นี่ดูนะ อ่าแค่กดวัด แล้วเราก็สาธุได้เลยอืมคนละวัด
ไม่ใช่พลวัต
นี่ป้าบ
โอ้
ใช้นิ้วกลางและนิ้วนางแตะที่ปุ่มสองปุ่มนี้
อ่า
นี่ ปึ๊บมันก็จะออกมาเป็นค่าต่างๆดูนะ น้ำหนัก กล้ามเนื้อโครงร่าง นี่มวลไขมันไขมันในร่างกาย บี เอ็ม ไอ น้ำในร่างกาย บี เอ็ม อาร์ เดี๋ยวไล่ไปทีละค่าเลยแล้วกันเนาะน้ำหนักถือว่าอยู่ในเกณฑ์นี่กล้ามเนื้อโครงร่างแปลว่าเรามีกล้ามเนื้อมากในร่างกายเกินปกติไป
อืม อ่า
นิดหน่อยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีถูกป่ะ
ดี
มวลไขมันเนี่ยอยู่ในค่ากลางๆไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
บาลานซ์
ไขมันในร่างกาย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ
อ่า
บี เอ็มไอ บี เอ็ม ไอ มันคือ Body Mass Index นะครับ ก็คือค่าดัชนีมวลร่างกาย อ่ะ ลงมาน้ำในร่างกายก็คือดูว่าเรากินน้ำมากหรือน้อยในแต่ละวัน แปลว่าเราสามารถตรวจเช็คได้นะ แล้วก็มอนิเตอร์การกินอะไรได้ของเรา
อ๋อ
บี เอ็ม อาร์ ก็คือค่าเผาผลาญพลังงานขั้นต่ำต่อวันเนี่ยแปลว่าเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเราควรจะกินมากน้อยแค่ไหน ลดหรือเพิ่มปริมาณการกิน ทั้งอาหาร
อืม
ทั้งน้ำ ทั้งไขมัน ควรจะออกกำลังกายมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของกล้ามเนื้อในเรื่องของร่างกายมวลร่างกายต่างๆมันสามารถวัดอย่างนี้แค่ง่ายๆ
อืม
พูดง่ายๆจริงๆแล้วมันคือเหมือนการตรวจสุขภาพเบื้องต้นได้ในทุกๆวัน
อืม
ซึ่งสมาร์ทวอชโดยปกติทำไม่ได้
เออสุดยอด
สุดยอด เดี๋ยวจะซื้อให้ดีอีกอันหนึ่ง
มันละเอียดมากอะละเอียดมาก
ใช่ไหมคือเฮ้ยมันวัดได้ละเอียดมากจริงๆนะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย สมาร์ทวอชสักเรือนถ้าจะซื้อในช่วงนี้นี่คือ the best อืม
เออดีจริง
อยากได้ไหม
อยากได
อยากรู้ไหมซื้อที่ไหนบ้าง
้
ใครสนใจนะครับ อยากได้ก็ไปซื้อกันที่ Banana ไอ ที J-Mart และ ที จี Phone ครับ สามารถหาซื้อกันได้เลยนะครับ และตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยครับสำหรับคนที่อยากได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อซื้อ Galaxy Buds สอง ครับ นั่นคือหูฟังที่คุณภาพเสียงดีมากๆเลยนะครับอ่ะนอกจากนั้นยังได้ส่วนลดอีก หนึ่งพัน บาทด้วยครับ ถ้าคุณใส่โค้ดนี้ครับ Watch for Gun ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ ย้ำเลยว่าคุณควรจะมีเป็นอย่างยิ่งครับ Samsung Galaxy Watch สี่ ครับ และนี่ก็คือ หนึ่ง วันของข้าพเจ้า วันพักผ่อนที่ไม่ได้พักผ่อน ถ้างั้นตอนนี้ผมได้รู้แล้วว่าร่างกายผมแข็งแรง แล้วก็มวลกล้ามเนื้อดี ไขมันมีในร่างกายไม่มากจนเกินไป กินน้ำเพียงพอนะครับ แล้วก็ระบบการเผาผลาญในร่างกายดี เหลือเมียนั่นแหละ เพราะเมียดูจะต้องออกกำลังกายบ้างแล้วช่วงนี้เพลียนอนน้อยมาก
ดูหน้าแม่สิ
อืม
ไม่ไหวมากมากแม่ต้องการนาฬิกา
ได้ เดี๋ยวป๊าป๊าจัดให้ เพราะป๊าป๊าให้ส่วนลดของพวกคุณไปแล้ว ป๊าป๊าก็จะใช้ส่วนลดที่เป็นโค้ดของป๊าป๊าเองด้วย
เออ
นะจ๊ะ โอเค ไปหาซื้อกันได้สำหรับคนที่สนใจนะครับ นี่ครับ Samsung Galaxy Watch สี่ ครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอพักผ่อนจริงๆสักทีเถอะนะครับ กันเองครับ
เอาเองค่ะ
บาย
ฟรีเดทที่ไม่ฟรีเหรอ
ใช่ไง
<laughs>